แคนรีบวิ่งไปที่รถหลังจากเลิกเรียนเสร็จ แต่ก็ถูกแม๊กนั่มเตะลงมาจากรถ ต่อไปนี้แกห้ามมานั่งรถร่วมกับฉัน ไอ้คนใช้หน้าโง่ แกต้องเดินกลับบ้านคนเดียวตลอดไป แล้วก็ห้ามไปฟ้องพ่อฉันด้วย ไม่งั้นฉันจะฆ่าริกกี้หมายเลข2ของแก แม๊กนั่มจึงกลับบ้านไปด้วยตัวคนเดียว ปล่อยให้แคนเดินกลับบ้านคนเดียว แคนที่ต้องเดินกลับบ้านคนเดียว เขาก็ได้พบกับหมีที่ขับรถผ่านมาหมีจึงอาสาจะไปส่งแคนที่บ้าน แคนจึงได้รับการช่วยเหลืออีกครั้ง เมื่อถึงบ้านปราสาททอง แคนก็รีบบอกลาหมีทันที เพราะเขาต้องรีบไปเช็คถ้วยชามให้คุณนาย เพราะใกล้จะสายแล้ว แคนไม่อยากถูกคุณนายตี แคนจึงมาทำงานรับใช้ที่บ้านของแม๊กนั่ม แคนกำลังเช็ดถ้วยชามอย่างตั้งใจและระมัดระวัง แต่แม๊กนั่มที่แผนการชั่วร้าย เข้ามาขว้างปาและทำลายถ้วยชามที่แม๊กนั่มเช็ดอยู่จนแตก ถ้วยชามแตกเสียงดังกระจายไปทั่วห้องหลายใบ แม๊กนั่มตะโกนด้วยความดัง ทำให้คุณนายที่ได้ยินรีบออกมาดู คุณย่าครับ ไอ้คนรับใช้ชั้นต่ำมันทำจานของคุณย่าแตก